Bangkok Gossip กระซิบ
เข็มที่1เข็มที่2เข็มที่3เข็มอุ๊ยคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับโรสนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะที่นับเมื่อกี้นะคะไม่ใช่เข็มวัคซีนค่ะแต่ว่าเป็นเข็มความงามบนหน้าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ค่ะเรามีนัดกับเซเลบริตี้สายความงามค่ะว่าเขาเนี่ยกว่าจะสวยกันขนาดนี้เนี่ยเขาโดนกันไปแล้วกี่เข็มค่ะยังไงอยากรู้แล้วนะคะตามไปถามเขากันดีกว่าค่ะไปค่ะ
เรื่องความสวยความงามเราไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วละจริงไหมล่ะครับ คุณหมอพลอย
สวัสดีค่ะคุณหมอพลอยโอ้โหไม่ได้เจอนานสวยขึ้นเหมือนเดิมเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณหมอคะอัปเดตชีวิตนิดนึงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่ามีเบบีมาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ประมาณ4 เดือนนิดๆทราบแล้วค่ะ
ทราบเพศหรือยังคะ
ให้ทายก่อน
เขาบอกว่าแบบคนสวยต้องได้ลูกชาย
เก่งมาก
คุณหมอคะอัปเดตเรื่องความงามนิดนึงว่าตอนนี้ต่อให้เป็นคุณแม่แล้วเนี่ยอันนี้เราสามารถดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ เราก็จะเลือกทำสิ่งที่ไม่กระทบกับลูกน้อยในครรภ์นะคะ ก็อาจจะมีเลเซอร์บางอย่างกระตุ้นคอลลาเจนจากผิวด้านนอก โดยที่ไม่กระทบกับในท้อง
ช่วงท้องเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าคลอดแล้วคุณหมอมี plan ดูแลตัวเองยังไงเป็นอันดับแรก
ลดน้ำหนักก่อน <laughs> น้ำหนักคงขึ้นมาเยอะมาก คือหน้าเนี่ยไม่ห่วงเรื่องรูปร่างมากกว่า เพราะหลังคลอดมันก็จะมีความแบบเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอคะคือสถานการณ์เพิ่งกลับมาใกล้เคียงกับปกติเนาะอันนี้อยากรู้ว่าคนไข้ที่มาอะไรเงี้ยเขาทำอะไรกันแบบเยอะที่สุดเลยค่ะ
จริงๆ เดี๋ยวเรียกว่าใกล้เคียงกับปกติเลย คนก็ยังกลัวๆ เปิดแรกๆเนี่ยคนก็จะมาทำอะไรที่มันแบบเห็นผลทันที และอยู่ได้นาน อย่างเช่นโบท็อกฟิลเลอร์เขาบอกว่าต้องขอเก็บไว้ก่อน หน้าเดิมมานานแล้วเขาก็เลยแบบวิ่งพาอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความสวยความงามเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับเซเลบริตี้อีกสองท่านเราจะเป็นใครนั้นแล้วก็ติดตามชมนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยเรื่องสวยๆ งามๆกันต่อหลักเริ่มต้นกันที่สาวแพงพิชาพัฒน์นางนี้กันก่อนเลย
อยากทราบค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้กี่เข็มแล้วคะ
ตอนนี้ก็4เข็ม4เข็มแล้วอะ วัคซีนค่ะฟาดเข้าไป4เข็มแล้วค่ะเพราะว่ากลัวมากๆเราต้องทำงานด้วยแล้วก็พบปะผู้คนด้วยทำเท่าที่ทำได้แล้วก็กักตัวอยู่บ้านแบบไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้มากกว่าค่ะว่านอกจากเข็มวัคซีนแล้วเนี่ยกว่าจะสวยขนาดนี้กี่เข็มคะที่หน้า
เน้นเลเซอร์การทำเลเซอร์นี่คือรู้สึกว่า the best ลงไปถึงกระดูกอะไรประมาณนี้
แล้วช่วงที่อยู่บ้านกักตัวนานๆมันกระทบไหมคะกับความสวยความงามของเรา
ไม่นะคะสำหรับแพงเพราะว่าแพงส่วนมากแพงก็คือทาครีมทาโลชั่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ดูแลตัวเองในแบบฉบับของเราไม่ว่าจะเป็นการแบบมาสก์หน้าหรือการสครับผิว
วันนี้มาอยู่ที่คลินิกแล้ว เกิดอาการหิวบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะก็จริงๆก็หิวโบนะคะ
หิวโบนะคะ
คุณแพงคะอัปเดตผลงานช่วงนี้นิดนึงค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องสายลับลิปกลอสทางช่อง 3 อยู่ค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
เรียบๆง่ายๆ แต่ว่าดูแพงนะฮะที่ดูแพงนี่ไม่ใช่ชุดนะฮะหน้านะฮะหน้านะฮะ
อันนี้ที่หน้ากี่เข็มคะคุณบอย
ต้องนับด้วยเหรอฮะนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะฮะเรามีเพื่อนเป็นหมอคุณหมอพรดา เพราะฉะนั้นคุณหมอจะคอยดูแลเราตลอดเลย รูปร่างหน้าตาอะไรที่มันขาดก็ต้องเติม อะไรที่มันเกินมาก็ต้องเอาออกนะฮะ
พูดอย่างนี้เติมบ่อยไหม
อุยตายแล้วก็บอกแล้วว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียว เรายืนอยู่ในดินแดนแห่งความงามลาลานาคลินิก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามครบจบที่ลลนาคลินิก
ต้องมาที่นี่ แล้วช่วงที่กักตัวอยู่บ้านเกิดอาการหิวบ้างไหมคะ
หิวนี่หิวอะไรจ๊ะ
หิวเข็มค่ะ
<laughs> อันนั้นมันไม่ได้ไงก็ต้องเว้นระยะห่างนะฮะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเคล็ดลับดีๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครั บ
Bangkok Gossip กระซิบ